ที่ผ่านมาเราติดตามข่าวน้ำท่วมใต้ก็เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะเราก็จะเห็นว่ามาแป๊บๆก็ลงทะเลแล้ว
ครับ
ปีนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรคะทำไมวิกฤตหนักเลย
ก็ยังแป๊บๆลงทะเลก็หมายถึงว่าความลาดชันนะของจากภูเขาลงมาเชิงเขาแล้วก็ลงไปที่ทะเลก็ยังมีสูงอันนั้นเป็นสภาพธรรมชาตินะครับแต่
ค่ะ
ปัจจัยในการเกิดมันมี3อย่างนะ
อืม
สามเรื่องนี่ปรากฏว่าในครั้งนี้นะครับ3เรื่องนี้มาประจวบเหมาะในเวลาเดียวกันหมดเลยนะครับอันแรกนี่เกิดความหย่อมความกดอากาศต่ำนะฮะหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ในทะเลอันดามันก่อตัวขึ้นยังไม่เป็นพายุนะครับแต่เคลื่อนที่แล้วนะครับก็ดีครับทิศทางเขาก็ปกติเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกก็เป้าหมายก็คงจะไปถึงเมืองเชนไนประเทศอินเดียนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้คงไปขึ้นฝั่งนะครับแต่ขณะที่เขาเคลื่อนที่ไปนี่เขาก็ดึงมวลความชื้นนะเมฆขึ้นมาเป็นเมฆนะจากอ่าวไทยเนี่ยครับความชื้นที่มีการระเหยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นมวลเมฆแล้วก็ไหลเข้ามาเป็นฝนตกนะฝนตกนี่จริงๆแล้วตกตั้งแต่ชุมพรลงมาเลยนะครับวันที่
ค่ะ
22 23 24 25 นะครับตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะพัทลุงมาที่สงขลาแล้วก็ยะลาปัตตานีนราธิวาสเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับอันนั้นก็มีฝนตกในเกณฑ์ที่เรียกว่าประมาณ
ค่ะ
60-70 นะถึง 100 มิลลิเมตรนะก็กำลังพอดีพอดีดินชุ่มฉ่ำนะครับแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
มีปัจจัยที่2เข้ามานะครับก็คือมวลอากาศเย็นความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนี่กดดันลงมาทำให้ภาคเหนือตอนบนเราหนาวแล้วนะครับแล้วก็ภาคอีสานตอนบนก็หนาวด้วยนะครับอันนั้นแหละครับเป็นการที่เขาจะดันมวลอากาศมวลเมฆต่างๆจากทะเลจีนใต้นะฮะที่อยู่ทางประเทศเวียดนามนะฮะทางตะวันออกของประเทศเวียดนามนี่พอพ้นแหลมยวนมาปุ๊บก็เข้ามาปะทะกับสุราษฎร์ธานีเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวันที่
ค่ะ
26 27 28 3 วันนะฮะแต่ละวันนี่ฝนตกไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
300 มิลลิเมตรเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่สงขลานะครับสงขลามาจนกระทั่งถึงยะลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสนะฮะ3จังหวัดนะรวมครึ่งหนึ่งของสงขลาเนี่ยครับ ตกหนักมากเลยนะครับวันแรกๆก็ตก300กว่ามิลลิเมตรนะวันที่ 2ตกตั้ง400กว่ามิลลิเมตรนะครับแล้วเมื่อวานนี้นะก็ยังคงอยู่ประมาณ400มิลลิเมตร3 วัน3วันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
1,000 มิลลิเมตรนะครับไอ้ 1,000 มิลลิเมตรนี่ก็ตกลงมาแล้วทำให้เรียกว่าวันแรกวันที่26นั่นพอถึงดึกวันที่26นะครับน้ำเริ่มล้นตลิ่งเลย
อ๋อ อืม
นะครับหลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นแถวเทพานาทวีนะครับแม่น้ำปัตตานีท่วมยะลานะครับแม่น้ำสายบุรีท่วมสุขีรินนะฮะก็ท่วมกันไปหมดเลยเรียกว่า
ค่ะ อืม
วันที่27นี่เต็มลำน้ำหมดแล้ว
ค่ะอาจารย์คือคนอาจจะไม่เข้าใจตรงที่ว่าไอ้ตัวเลขกี่ร้อยมิลลิเมตรมันถึงเรียกว่าเยอะอะคะที่บอกว่า3วันติดเนี่ยคือเฉพาะถ้า300นี่ถือว่าเยอะไหมคะ
เยอะมากๆเลยครับ
ถ้า 300ก็เยอะแล้วเพราะฉะนั้นพอบอกว่า 3วันติดเกินพันนี่จบเลย
ครับ ครับโดยปกตินะครับ100มิลลิเมตรนี่นะก็ถือว่าเป็นฝนตกหนักมากแล้วนะครับถ้า100มิลลิเมตรตกติดต่อกัน2วันก็ยิ่ง
ค่ะ
ยิ่งเรียกว่าภาวะที่ว่าวันแรกทำให้ดินพอจะเปียกนะฮะวันที่2มาอีก100ก็ชุ่มฉ่ำนะฮะถ้าหากว่าตามมาด้วยอีก100อันนี้พูดถึง103วันนะครับวันที่3นี้ก็จะเริ่มไหลลงมานะขึ้นอยู่กับตัวลำน้ำรับได้รับไม่ได้นะครับแต่อันนี้พอวันที่26
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
500มิลลิเมตร
อืม
พื้นที่ที่ตกน้อยสุดนะฮะก็คือ330มิลลิเมตร
หนักเลย ค่ะ
330ถึง500ก็แสดงว่า3เท่าของภาวะปกติที่ลำน้ำควรจะรับแล้วก็ระบายน้ำลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นพอเช้าวันที่27ก็ทุกเส้นลำน้ำเลยนะครับเต็มหมดเต็มตลิ่งหมดขึ้นอยู่กับว่าบริเวณไหนจะล้นตลิ่งมากหรือล้นตลิ่งน้อยแต่วันที่28ก็ยังตก300ถึง400มิลลิเมตรอีกนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่า
เต็มเลย ค่ะ
ฝนเนี่ยตกบนเนื้อน้ำ ที่อยู่บนผิวดิน
อืม
เนื้อน้ำที่อยู่ในลำน้ำเพราะฉะนั้นก็เป็นน้ำล้วนๆเลยนะครับไม่มีการซึมซับไปที่ไหนละนะฮะจะเทลงมาจากภูเขาลงมาเชิงเขานะครับแล้วเข้าสู่ตัวเมืองครับอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างยะลานะครับแล้วก็นาทวีนะครับก็จะท่วมก่อนเพื่อนเลยนะครับสุขีรินนะระแงะนะครับก็จะท่วมเยอะเลยครับ
สงขลา อืม ค่ะอาจารย์ไล่มาบอกมี3ปัจจัยที่ทำให้ปีนี้หนักเมื่อสักครู่ก็พูดถึงหย่อมความกดอากาศต่ำถูกไหมคะแล้วก็มวลอากาศเย็นจากจีน2 ปัจจัยแล้วที่มาพร้อมกันเลย
ครับ ครับ
อะไรเป็นปัจจัยที่3คะ
ปัจจัยที่3กำลังขึ้นฝั่ง มาเลเซีย ก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับก็หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะฮะแต่ว่าความเร็วในการหมุนรอบตัวก็ยังไม่ถึง65กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นยังไม่เรียกว่าเป็นพายุยังไม่ตั้งชื่อ
อืม
แต่มันก็เป็นลูกๆพายุนะลูกๆพายุที่วันนี้29จะขึ้นฝั่งที่มาเลเซียก็บริเวณแถวๆโกตาบารูนะครับเพราะ
ค่ะ
ผลที่น่าจะลดลงแล้วนะครับอย่างเช่นว่า วันนี้ ลดลงนะวันพรุ่งนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเนื่องจากตัวพายุไม่เรียกพายุนะฮะเรียกว่า
เพราะวันนี้มันยังไม่เป็นพายุอ๋อค่ะ
หย่อมความกดอากาศต่ำ นะเพราะฉะนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำเวลาขึ้นที่โกตาบารูนะครับคนที่จะได้ผลกระทบสูงสุดก็คือนราธิวาสนะถัดลงไปก็ยะลาถัดลงไปก็ปัตตานีถัดลงไปก็เทพานาทวีของสงขลานะครับและที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือสะเดาและหาดใหญ่
ค่ะ อืม
สะเดาท่วมแล้วแต่หาดใหญ่ยังไม่ท่วม
ค่ะ
น้ำจากสะเดานะก็ไหลลงคลองอู่ตะเภาจริงๆก็คือเส้นลำน้ำเดียวกันที่จะมาสู่หาดใหญ่นะครับ
อืม
หาดใหญ่เมื่อวันที่26ยังมีน้ำนะต่ำกว่าตลิ่ง2เมตรนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้มีน้ำต่ำกว่าตลิ่ง16เซนติเมตร
นิดเดียวเอง
ครับนิดเดียวเองนะฮะ
แปลว่าตกมานิดหน่อยนี่พร้อมที่จะล้นตลิ่งและเข้าท่วมเลย
นี่ครับ ก็เป็นห่วงคนหาดใหญ่มากเลยครับว่าเสาร์อาทิตย์นี้เราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบไหนดีนะฮะเราจะหาที่สูงๆให้รถของนักท่องเที่ยวไปจอดดีไหมเพราะว่าถ้าหากว่า
ค่ะ อืม
น้ำเกิดเยอะขึ้นมานะฮะคลองระบายร1ร2ร3เกิดระบายไม่ทันขึ้นมานะครับมันก็จะเอ่อขึ้นมาท่วมตัวเมืองหาดใหญ่ที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยว
เศรษฐกิจเลยค่ะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียที่เขาเดินข้ามฝั่งกันมา